เจ้าสาวสวยมาก เจ้าสาวของเราวันนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะน้าแนนสุดแซ่บของน้องอั้มนั่นเองค่ะ อานางก็ดูแลน้าของนางเป็นอย่างดีค่ะ
ก็ช่วยยกไปเหยียบไปนะคะทุกคน
เราจัดงานกันที่ชายทะเลหาดสนบางสะพานน้อย และใดๆคือวันนี้โชคดีมากลมไม่แรงนะคะ คือ สองสาม วันที่ผ่านมาลมที่ทะเลแรงมากค่ะทุกคนบรรยากาศวันนี้ก็คือเป็นใจมาก
มัน
งานก็จะจัดแบบเรียบง่ายนะคะ แขกไม่เยอะ ก็จะมีแต่ญาติญาติและเพื่อนสนิทของบ่าวสาว งานนี้แนนก็ให้ organize จัดการทั้งหมดเลยค่ะ คือ organize จัดงานได้ดีมากค่ะวันนี้ โอ้ยอีแม่เห็นแล้วปลื้มแทนน้องสาวเลยนะคะ
สาม
ส่วนน้องอ้ำตอนนี้ไม่ไปไหนแล้วค่ะทุกคนยืนเฝ้าเค้กนางกลัวไม่ได้กินนะคะ นี่เจ้าสาวก็ไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว ชุดนี้ก็สวยสวยมาก
ต่อ
ไปก็จะทำการมอบเค้กให้กับพ่อแม่บ่าวสาวนี่วันนี้แม่คุณก็สวยมากเหมือนกันค่ะทุกคนอ่ะและนี่ยังไงเค้กมือหนึ่งไม่มือหนึ่งแล้วนะวันนี้นางแต่งสวยมาเพื่อรอกินเค้กสีชมพูอันนี้นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะมีคนถามแม่ลูกชายไม่ได้มาหรอมานะคะ
นี่ อ่ะ คะ ค่ะ
แต่ไม่ยอมเข้ากล้องค่ะวันนี้
หนุ่มน้อยเขาเขินกล้อง
น้าแนนเป็นน้องสาวของเมย์นะคะ